และนี่คือเครื่อง Closed System ที่ดีที่สุดในตอนนี้และถูกที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวพอร์ตนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในมือผมตอนนี้นั่นก็คือเจ้า NEXAS BEGIN นั่นเองนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว Beyond เนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของเขานะครับ นั่นก็คือเจ้า Begin นะฮะ นี่ก็มีสีให้เลือกมากมายนะครับผมในส่วนตัวนะผมก็ยังชอบสีเดิมเหมือนกันนะฮะ สีเรือธงของเขานั่นก็คือเจ้าชมพูขาวนั่นเองนะฮะ แต่ว่าสีอื่นๆเนี่ยมันก็ดูสวยทุกตัวเลยนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยดูกันได้เลยนะฮะ โอเคครับ เรามากันที่สเปคของตัวเครื่องของเจ้า NEXAS BEGIN นะครับผมตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 500 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ Output หรือว่าการจ่ายไฟเนี่ยอยู่ที่ 8 วัตต์นะ 8 วัตต์เนี่ยถือว่าแรงนะครับ เท่ากับเจ้าตัว Relax ที่ใช้โหมด Power เลยนะครับผม ถือว่าแรงมากๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูชาร์จ Type C นะ โชคดีอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Fast Charge เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะถูกมากๆนะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไฟในตัวเครื่องของเขาเนี่ยแม่งโคตรสวยเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกกล่องเนี่ยเขาแถมสร้อยมาทุกกล่องเลยนะฮะ อันนี้ก็มาดูการจ่ายไฟของเขานะครับ จริงๆ การจ่ายไฟของเขาเนี่ยมันแรงอยู่แล้ว แรงตั้งแต่เจ้าตัว Next Beyond นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น NEXAS BEGIN เนี่ย ก็รู้สึกว่าเพิ่มการจ่ายไฟขึ้นมาอีกวัตต์หนึ่งนะ ก็แรงขึ้นพอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งครับที่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะถูกที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผมสำหรับ NEXAS BEGIN ตัวนี้สำหรับ Closed System นะครับผม